สวัสดีค่ะมาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งที่ดีไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงคนรอรักเก่าของชาวธาตุลม ชาวธาตุลมคือชาวราศีเมถุนตุลและกุมภ์ค่ะ ประจำเดือนมีนาคม 2567 นะ เรามาดูกันว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรนะคะ เขาจะกลับมาเขาจะ return คืนดีกลับมาไหมนะคะ ดูพลังงานของชาวธาตุลมก่อนนะ ไพ่ใบแรกค่ะ The Sun 8 ดาบนะคะ Page of Cup ต้องบอกเลยว่าจิตใจคุณยังคงแบบจดจ่ออยู่กับเขาคนนี้นะคะ ยังคิดถึงยังเฝ้ารอการกลับมาเนาะ ในตรงนี้คุณพร้อมที่จะทุ่มเท คุณพร้อมที่จะ support เขาค่ะ คุณพร้อมที่จะดูแล take care เขา Eight of Pentacles 3 เหรียญ 6 ถ้วยอะในเดือนนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้สูงด้วยว่าชาวธาตุลมจะได้พบได้เจอคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์เนาะ จะมีคนเข้ามาปิ๊ง มีคนเข้ามาแอบชอบ หรือว่ามีคนเข้ามาอยากทำความรู้จักค่ะ King of Cup แต่ชาวธาตุลมเนาะยังมุ่งมั่นยังตั้งใจที่จะรอคนเก่า จิตใจแบบยังไงแล้วยังรักเขาอยู่มากๆค่ะ Page of Swords และ6 เหรียญ โอเคค่ะ ด้วยพลังงานของชาวธาตุลมที่รอรักเก่านะคะ ก็บอกเลยว่าคุณมีความหวังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้มากๆ โดยที่ว่าที่คุณแยกย้ายกันไป ที่คุณห่างกันไป มันมีปัญหาเรื่องไม่เข้าใจกันเนาะ แล้วในตรงนี้ค่ะ ตัวคุณเองเฝ้ารอการกลับมาของเขา ยังไม่สามารถที่จะ move on ได้เนาะด้วยจิตใจแล้วอะถึงตัวจะห่างกันค่ะ แต่ใจไม่เคย move on จากเขาเลย ยังคงแบบรอเวลารอโอกาสเนาะ เนี่ยถ้าเขาติดต่อ contact กลับมาคุณพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับเขาค่ะ พร้อมที่จะให้โอกาสเขาอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะคนคนนี้เป็นคนที่คุณมุ่งหวังหรือว่า วาดฝันวาดอนาคตร่วมกันไปแล้วอะเหมือนมีความหวังกับเขาคนนี้มากๆค่ะ ฝากความหวังไว้ที่เขาเลยเนาะ พลังงานในตรงนี้เป็นพลังงานของการให้โอกาส เป็นพลังงานของ มันมีพลังงานของการกลับมาขอโอกาสกลับมาขอเคลียร์ใจนะคะ พลังงานขึ้นมาทั้ง6ถ้วยและ6เหรียญเนาะ ที่ผ่านมาค่ะ คุณกับเขามีปัญหากัน มันน่าจะมาจากเรื่องความหึงหวง มาจากความมีเสน่ห์ของเขา เขาเป็นคนที่ถ้ามองแบบ ถ้าดูเผินๆแล้วเขาจะเป็นคนที่ดูเจ้าชู้นะ จะเป็นคนที่ ดูอัธยาศัยดี ดูมีเสน่ห์ค่ะ คนเข้าหาเขาเยอะในตรงนี้ แล้วตัวเขาเองก็เป็นคนที่มีประสบการณ์ความรักมาแล้วเนาะ ทำให้เหมือนตัวชาวธาตุลมเองอะค่ะ ก็ค่อนข้างที่จะ หวั่นใจ มีความหวั่นใจ มีความหวาดระแวงอยู่เนาะ ในตรงนี้ทำให้มีประเด็นกันได้บ่อยครั้งอะค่ะ แล้วมัน เกิดปัญหาเกิดประเด็นแล้วมันกลายเป็นว่าชาวธาตุลมอาจจะแบบ หัวเขาเรียกหัวร้อนแล้วทำให้เกิดการทะเลาะกันทำให้เกิดความไม่เข้าใจกัน มันก็เป็นปัญหาของการที่ ห่างๆกันไป ในตรงนี้ค่ะมันเป็นพลังของ ความไม่เข้าใจกันพลังงานของ การทะเลาะกันเกิดขึ้นเนาะที่ทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มันต้องมีเขาเรียกอะไรต้องหยุดต้องยุติลง แต่ก็บอกเลยค่ะว่ายังไงแล้วยังมีพลังงานของการกลับมาขอเคลียร์ใจมีพลังงานของการกลับมาได้พูดคุยกันใหม่ ไม่ว่าจะเป็นการเคลียร์ใจหรือมาเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่อ่ะซึ่งมันก็มีโอกาสสูงมากๆถ้าเขากลับมาชาวธาตุลมพร้อมที่จะให้โอกาสเขาอยู่แล้วนะคะในตรงนี้แล้วก็มีโอกาสสูงเช่นกันที่จะมีคนใหม่ๆเข้ามาในความสัมพันธ์นะ ค่ะมาดูกันนะคะความสัมพันธ์นี้เขารักชาวธาตุลมเขาชอบชาวธาตุลมไหมคะที่ผ่านมาเนาะ ที่เคยดีลกันมาคุยกันมาเขารู้สึกยังไงเอ่ย สี่ดาบค่ะ หกไม้เขารู้สึกดีเนาะเหมือนเจอชาวธาตุลมแล้วเหมือนชาวธาตุลมอ่ะ เป็นเขาเรียกเป็นสิ่งดีๆที่เข้ามาในชีวิตเขาแต่ถามว่าเขารักล้นใจตั้งแต่แรกไหมไม่นะเป็นอะไรที่ถูกใจเป็นอะไรที่ มันทำให้มีชีวิตชีวาขึ้นทำให้เขารู้สึกดีค่ะแต่ถ้าถามว่า ใจเขามอบให้ชาวธาตุลมแบบ 100% เลยไหมตั้งแต่แรกยังนะเหมือนในตอนแรกเขามีปัญหามีประเด็นมาแล้วมาคุยกับชาวธาตุลมคุยแล้วสบายใจคุยแล้วรู้สึกดีก็มีการเริ่มต้นความสัมพันธ์กันค่ะพลังงานของเขาเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเจ้าชู้นะเป็นคนที่มีพลังงานด้านความรักสูงค่ะ The Star ชาวธาตุลมเป็นคนมีเสน่ห์เนาะในตรงเนี้ยเป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่ The Empress ขึ้นมาค่ะคุณเป็นคนที่ถ้ามองแล้วเป็นคน perfect อะแต่ถามว่าเขาแบบ รักคุณปักใจตั้งแต่แรกไหมไม่นะเพียงแต่ว่าถูกใจแล้วพอคุยกันไปแล้วรู้สึกว่าชาวธาตุลมมีเสน่ห์แล้วก็รู้สึกว่าคุยด้วยแล้วมันรู้สึกดีแล้วค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันมากกว่าค่ะ ไม่ได้รักล้นใจตั้งแต่แรกเป็นความชอบเป็นความเสน่หามากกว่านะในตรงนี้ค่ะดูกันนะคะว่าเขาคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ เขาคิดที่จะกลับมาไหมเอ่ย Strength Eight of Swords The Magician คิดนะคิดอยู่ค่ะ มันไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรกับชาวธาตุลมอะแต่ยังไงเราเหมือนกับอยู่ใกล้ชาวธาตุลมแล้วยังรู้สึกดีรู้สึกอบอุ่นใจรู้สึกว่าชาวธาตุลมอะค่ะเป็น safe zone ของเขานะJudgment คิดตัดสินใจอยู่นะคะในตรงนี้เนาะ The Moon และ The Hermit ค่ะบอกเลยว่าเขาคิดที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้เขาตัดสินใจนะคะแล้วก็ มีพลังงานสูงมากๆค่ะที่จะกลับมาเคลียร์ใจกลับมา return คืนดีหรือว่าในหลายๆคู่อาจจะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกันก่อนนะในตรงนี้มีพลังงานขึ้นมาสูงค่ะ มาดูนะคะว่าชาวธาตุลมให้โอกาสเขาไหมเอ่ย Queen of Wands นะคะ Nine of Cups แล้วก็อัศวินไม้ก็บอกเลยค่ะว่าในตรงนี้ยังรออยู่ อยู่ที่เดิมอยู่ตรงนี้ยังคงไม่ไปไหนเนาะ ถ้าเขากลับมาไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดๆ ไม่ว่าจะมีเรื่องอะไรที่มันไม่เข้าใจกันยังไง ก็พร้อมที่จะให้โอกาสเขาโอกาสในที่นี้ในหลายๆคนอาจจะให้โอกาสเขาได้เคลียร์ตัวเอง อาจจะให้โอกาสเขาได้พิสูจน์ตัวเองอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ ค่ะ Eight of Wands เริ่มต้นกันใหม่ได้เนาะ สี่เหรียญเพราะว่ายังรักค่ะ ยังรักยังรู้สึกดีเขายังอยู่ในใจคุณเสมอ King of Pentacles ค่ะ ยังไงแล้วใจคุณยังเลือกเขาใจคุณมีแต่เขาอยู่ตอนเนี้ย ถ้าเขาจะกลับมา คุณก็พร้อมที่จะให้โอกาส พร้อมที่จะคุย พร้อมที่จะเคลียร์ใจค่ะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าถ้าเขากลับเข้ามาแนวโน้มความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ The Moon ค่ะ สองเหรียญ สามถ้วย มันก็ยังมีความหวาดระแวงใจนะคะสำหรับชาวธาตุลมเนาะ เหมือนกับว่ากลัวค่ะ ในตรงนี้มันเหมือนว่าอะไรที่มันเคยเกิดขึ้นแล้ว ปัญหาที่มันเคยเกิดขึ้น มันกลัวการที่จะ move on อะกลัวว่าจะไม่จริงจัง ไม่สบายใจในตรงนี้ค่ะ Strength ขึ้นมาเนาะ แต่มันไม่ว่ายังไงจะมีปัญหามีประเด็นยังไงค่ะ ก็เลือกที่จะ อยากมีเขาอยู่ข้างๆกาย อยากอยู่ใกล้ๆเขาอยู่เนาะ มันรู้สึกอบอุ่นใจมากกว่าที่มีเขาอยู่อะค่ะ The Emperor ค่ะ 6 ดาบ 4 ถ้วยค่ะ 4 ดาบ และ Queen of Wands ค่ะ โอเคค่ะสำหรับพลังงาน แนวโน้มความสัมพันธ์ของชาวธาตุลมนะคะ ถ้าเขากลับเข้ามา คืนดี return กลับเข้ามาเคลียร์ใจ ก็บอกเลยค่ะว่าแรกๆจะรู้สึกถึงความหวาดระแวงอะหวั่นใจ กลัวกังวลใจไปหมดนะคะในตรงนี้แต่ก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นะคะ เพราะพลังงานในตรงนี้ก็มีโอกาสสูงที่ว่าคุณกับเขาจะกลับเข้ามาคุยกันอีกครั้งหนึ่งกลับเข้ามาสานต่อความสัมพันธ์อีกครั้งหนึ่งนะคะ สามถ้วยและKing of Pentacles นะยังไงแล้วคุณยังรักยังรอยังผูกพันกับเขาอยู่เขาเป็นคนที่ถูกสเปคตรงไทยตรงใจค่ะ เหมือนว่าการกลับมาครั้งเนี้ย คุณกับเขาจะเข้าใจกันมากขึ้น เหมือนคุยกันลงตัวรู้เรื่องมากขึ้นค่ะ คนคนนี้เขาเป็นคนมีอีโก้นะคะ เขาเป็นคนค่อนข้างที่จะยึดมั่นถือมั่นมีแนวคิดของตัวเองเป็นหลักหรือว่าเขาเป็นคนดื้อคนรั้นเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมั่นใจในตัวเองสูงนะ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณหรือโตกว่าคุณก็ได้แต่วุฒิภาวะทางด้านอารมณ์หรือว่าทางด้านความคิดเขาว่าโตเป็นผู้ใหญ่มากๆค่ะ โตกว่าอายุนะ ในตรงนี้เขาเป็นที่ปรึกษาให้กับคุณได้นะ ค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาบอกเลยว่า ถ้ามันกดดันต่างฝ่ายต่างกดดันกันมากไปอ่ะ มันจะพบกับความรักที่แบบรักๆเลิกๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าหกดาบขึ้นมารอแล้วเนี่ย ถามว่าโอเคไหมที่การกลับมาครั้งนี้ถือว่าโอเคนะ แต่มันก็มีสัญญาณของ การที่จะ เกิดการไม่เข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งแล้วมันมีการยุติความสัมพันธ์กันได้อีกครั้งหนึ่งอะค่ะ มันเหมือนคู่ของคุณอะมันยังไม่นิ่งไง มันเป็นการที่จะต้องปรับตัวแล้วว่าเป็นช่วงพิสูจน์ใจพิสูจน์รักอะค่ะ ระหว่างคุณกับเขานะ ในตรงนี้ค่ะ ถึงจะมีคนใหม่ๆเข้ามาชาวธาตุลมไม่ได้เปิดโอกาสให้กับตัวเองนะ แล้วก็ยังคิดทบทวนอยู่อะค่ะ ว่าเขาเป็นคนที่ใช่ไม่ใช่ เหมือนกับว่าการกลับมาครั้งเนี้ย ถามว่าเปิดโอกาสให้เขาไหม เปิดโอกาสให้เขานะ แต่ใจหนึ่งก็ลึกๆแล้วอะเก็บมาคิดเก็บมาทบทวนนะคะ ว่าจริงๆแล้วเขาเป็นคนที่ใช่สำหรับคุณไหม หรือคุณกับเขาจะไปต่อกันได้มากน้อยแค่ไหนในตรงนี้คุณควรหยุดหรือพอแค่นี้หรือไปต่อ ในตรงนี้ยังค่อนข้างสับสนยังกังวลใจอยู่นะคะ แต่ก็เลือกที่จะให้โอกาสเขาแหละ เพราะยังไงแล้วเนี่ย Queen of Wands ขึ้นมาปิดท้ายเนาะ คุณคิดที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ค่ะ บอกเลยว่าก็ไม่ได้คิดที่จะเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนใจได้ง่ายๆหรอก แต่เพียงแต่ว่ามันเหมือนกับว่า กังวลแล้วก็ มีความแบบกดดันตัวเองอยู่ตลอดเวลา เพราะมันเคยเกิดขึ้นแล้ว ปัญหามันเคยเกิดขึ้นแล้ว ในตรงนี้มันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างที่จะกลัว กลัวการ move on กลัวการจากลากันอีกครั้งหนึ่งอะค่ะ แต่ก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์นี้ให้ดีที่สุดนะคะสำหรับชาวธาตุลมแล้วเนาะ เพราะว่าไม่ได้อยากคุยแบบเล่นๆ ไม่อยากคุยแก้เหงาแก้เซ็งค่ะ อยากจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้เนาะค่ะ แนวโน้มทิศทางของการกลับมา return คืนดีก็ถือว่า 80% เนาะเป็นพลังงานดีๆ แต่ว่าที่เหลือก็ต้อง ปรับกันไปนะ เพราะว่ามันก็ยังไม่ได้ราบรื่น 100% หรอกค่ะ มันเป็นช่วงเวลาที่ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ โอเคค่ะสำหรับชาวธาตุลมนะคะ ราศีเมถุนตุลและกุมนะคะ ที่อยู่ในสถานะคนรอรักเก่านะ ก็บอกเลยว่าเขามีพลังงานที่จะกลับมาคุยกลับมาเคลียร์ใจกับชาวธาตุลมอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่จะดีขึ้นเข้าใจกันมากขึ้น แต่มันก็ยังมีความหวั่นใจอยู่ ยังไม่ได้ราบรื่น 100% นะ ยังไงแล้วมิกะก็ขอให้ผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาต่างๆเหล่านี้ไปได้ด้วยดีนะคะ และกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ